ค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita อ่านพลังงานประจำเดือนมิถุนายนสำหรับราศีกันย์ค่ะ June for Virgo ค่ะ ไม่ว่าเราจะมีราศีพระอาทิตย์ ราศีพระจันทร์ ลัคนา หรือคนที่มาแอบส่องพลังงานของกันได้หมดเลยค่ะ แต่ลองปรับประยุกต์คำแนะนำดูค่ะ เนื่องจากว่าเป็นงานอ่านทั่วไป ทุกๆอย่างที่ป่านเปิดขึ้นมา มันอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วยังไม่เกิดขึ้นหรือว่าเป็นอยู่ณปัจจุบันได้หมดเลยค่ะ ใครที่รู้สึกว่านี่ไม่ใช่สารของเราฝากทิ้งสารนี้เอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของของเขาค่ะ แล้วเราก็ไปดูคลิปเดือนอื่นหรือในอนาคตข้างหน้าค่อยกลับมาเจอกันก็ได้ค่ะ ไม่มีความแปลกเลยเพราะพลังงานเป็นเพียงแค่กระแสค่ะ ป่านจะเริ่มต้นจาก Starseed Oracle ค่ะ ดูพลังงานโดยรวมของเดือนนี้กันนิดนึงว่า June for Virgo จะเป็นในทิศทางไหน แต่โดยรวมๆของหลายๆราศีอะค่ะ ค่อนข้างพูดไปในทิศทางเดียวกันว่านิ่งนะ นิ่งหน่อย ช้าหน่อย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนิดนึงค่ะ Karmic Relationship ค่ะ Orient Energy Priority Soul Growth แล้วก็ Conflict อาจจะเป็นเดือนที่มีความสับสนเกิดขึ้นสำหรับชาว Virgo หลายๆคนก็เป็นไปได้อะค่ะ ความสับสนนี้มันเกิดขึ้นจากการที่เราพยายามเลือกสิ่งที่เหมาะสมสำหรับเรา แต่เรารู้สึกว่าทำไมในณขณะเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิต การงานการเงินหรือความรู้สึกความสัมพันธ์น่ะ เรายังต้องเผชิญอยู่กับสิ่งที่มันไม่ใช่ สิ่งที่มันไม่ตรงกับใจเรา แล้วเราพยายามปรับให้มันเหมือนพยายามแก้ไขให้มันตรงกับใจเราได้ยากจังเลย มันเกิดการกระทบกระทั่งกันจริงๆ มันเกิดการไม่เข้าใจของเรากับกลุ่มคนอื่นๆ แต่ตรงเนี้ยค่ะ อยากจะให้ความสำคัญตรงที่ว่ามันเข้ามาเพื่อให้เราได้เติบโต เพื่อให้เราได้รู้ว่านี่คือบททดสอบที่ฉันต้องสอบให้ผ่านนะ ให้เข้าใจว่าเฮ้ย มันมีสองขั้วของชีวิตจริงๆ มันมีสีขาว มันมีสีดำอะ แต่และถ้าตอนนี้เราเจอสีดำ เราจะทำยังไง เราจะเดินหนีสีดำ หรือเราจะเดินเข้าหาแล้วกลายเป็นสีดำ หรือเราจะเอาสีขาวในตัวเรา เราค่อยพยายามล้างให้สีดำมันกลายเป็นสีอย่างที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาหรือเป็นสีขาวไปเลย แต่การตัดสินใจของเราอะ มันมีช้อยส์มากมายอะค่ะ มันคือคำถามหรือมันคือโจทย์ที่เราจะต้องเขียนตอบคุณครูอะ ไม่มีกขคงอะ เราจะทำยังไงเท่านั้นเอง และคำตอบที่แท้จริงก็ไม่มีอะค่ะ อยู่ที่ว่าในอนาคตข้างหน้า เราจะกลับมาเจอบทเรียนแบบนี้อีกไหม แล้วเราจะตอบมันด้วยคำตอบแบบเดิมไหม หรือเราจะลองตอบคำตอบใหม่ เผื่อจะได้ไม่ต้องมาเจอมันอีก ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเป็น Modern Witch Tarot ค่ะ เอา tarot เจาะพลังงานกันให้นิดนึง ว่าอยู่ในมุมนี้ไหม มันคือความกระอักกระอ่วนนะคะ <laughs> ได้เป็นคำนี้ว่าแบบเกิดอารมณ์อะไรบางอย่างขึ้น เรารู้สึกอะไรบางอย่างกับใครบางคน นิดๆหน่อยๆแล้ว แล้วเรากระอักกระอ่วนที่จะคุยที่จะเคลียร์ที่จะแสดงออก แล้วมันเลยทำให้บททดสอบเนี้ยมันเลยกลับมากลับมากลับมาทุกๆทีเลย เพราะว่าเราไม่เคยเลือกตอบคำตอบแบบใหม่ๆ ในเรื่องนี้สักทีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเป็นสเปรดหกใบค่ะ Ten of Wands กลับหัว Ace of Cups กลับหัว Queen of Swords ค่ะ Ten of Pentacles กลับหัว Ace of Cups กลับหัว Ten of Wands กลับหัวก่อนค่ะ ปันรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่เข้ามากระทบกระเทือน ความรู้สึกความสัมพันธ์เราจริงๆเนี่ยแหละค่ะ เหมือนเหมือนกับใจเราอะเริ่มไม่สบายใจกับความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่มันเคยดีต่อใจเรามากๆ แต่วันนี้มันเริ่มขาดหายไปหรือมันมีบางสถานการณ์เข้ามากระทบแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าไอ้ความสัมพันธ์เดิมๆตรงนี้มันไม่ตอบโจทย์เราเลย แต่เราโตขึ้นมากๆแล้วอะค่ะ Virgo เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะแบกภาระหรือแบกความหนักของการคิดถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ตอบโจทย์ใจหรือตอบโจทย์ความรู้สึกดีของเราแล้ว เราอยากจะวาง Ten of Wands หรือทุกๆความคิดเรื่องนี้จังเลย เราเลยขึ้นมาเป็น Queen of Swords อะค่ะ เราเลยขึ้นมาเป็นคนที่เลือกหนึ่งความคิดหนึ่งการกระทำแล้วบอกว่าเอาวะฉันจะคิดแบบนี้ฉันจะตัดสินใจกับเรื่องนี้แบบนี้ นั่นก็คือการมาตอบคำถามของข้อสอบที่เราต้องเจอมันอีกแล้วอะค่ะ ในมุมที่เราอาจจะเป็นในมุมใหม่ก็ได้ ในมุมที่เราไม่อยากแบกภาระ ในมุมที่แต่ก่อนเราอาจจะยอมแบกภาระได้ แต่ตอนนี้ฉันจะไม่แบกภาระมันและก็ได้ แต่ความสำคัญคือวิธีการตอบคำถามนั้นของเราอะค่ะ หรือการสู้กับแบบบททดสอบอันเนี้ยที่เราต้องเจออยู่อะ เราสู้ในมุมที่เราต้องการอย่างใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เลยนี่สิ อืม มันมีพลังงานของ Two of Pentacles อยู่อะค่ะ พลังงานของการที่จะตัดใจให้ขาดหรือจะเคลียร์ให้มันหลุดออกไปจากตัวเรา ดึงไม่ให้ฉันต้องมาอยู่ใกล้เธอ ดึงไม่ให้ฉันต้องมาเจอกับงานนี้ หรือออกไปจากที่นี้ที่นี้เลยไม่ได้อะค่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าบททดสอบเนี้ย relationship หรือ connection ของเรากับเรื่องเนี้ย มันเป็นบททดสอบใหญ่อะค่ะ มันเป็นเหมือนยางยืดที่มันหนามากๆ แล้วเรา ดึงตัวเองออกห่างออกห่างออกห่างเท่าไหร่ มันกลับจะทำให้เรากลับเข้ามาชนกันอย่างแรงจนเกินไป จนครั้งหน้ามันเจ็บ ก็ได้นะ ป่านอยากจะให้เราเคลียร์กับความคิดตัวเราเองหน่อยว่า สิ่งที่เราอยากเลือกการกระทำที่เราอยากตัดสินใจอ่ะ มันเฉียบขาด แล้วจริงๆ และเฉียบขาดเกินไป หรือเปล่า ลองลองปรับประยุกต์ดูอะค่ะ เพราะว่าเราก็ยังลังเลแหละว่าเฮ้ยเราทำเกินไปไหม เราคิดดีแล้วไหม หรือเรา จะตัดสินใจ เป็นอิสระกับเรื่องนี้ไปเลย คือพยายามถอยตัวเองให้ห่างไปเลย หรือเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเรา แล้วมาสู้กับเรื่องนี้ดี เรายังอยู่กับความสับสนนะคะ เรายังอยู่กับ Seven of Cups อะ เรายังอยู่กับพลังงานของความงงๆอยู่ว่า เอ้ย ยังไงดี แต่ฉันไม่อยากไม่สบายใจแล้วอะ อืม แต่อยากจะให้คลิปนี้เป็นคำแนะนำเพื่อให้เรา ค่อยๆคิดอย่างช้าๆว่า เรายังออกไปจากเรื่องนี้ไม่ได้อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ถ้าเราหนีออกไปเลยอะ เราเจ็บแน่ๆ เพราะว่ามันจะดีดกลับเข้ามาหาเรื่องนี้ใหม่ในอนาคตอีกทีนึง แต่ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง แล้วเราลองคุยกับเขาใหม่ ลองเลือกกับเรื่องนี้ใหม่ มันก็ยังอยู่กับความลำบากใจของเราอะ เพราะเราไม่อยากจะแบกภาระตรงนี้เอาไว้แล้วอะค่ะ แล้วป่านไม่ใช่ใครเลยที่จะมาตัดสินใจให้ผู้ชมของป่านทำอย่างด้านซ้ายหรืออย่างด้านขวาที่พูดมา มันอยู่ที่การตัดสินใจของเราเช่นเดียวกันค่ะ แต่เพียงว่าคำแนะนำตรงนี้เป็นสิ่งที่ หวังว่าพอจะช่วยเหลือให้เรารู้ได้ว่า เออ เราจะตึงเกินไปก็ไม่ได้ จะหย่อนเกินไปก็ไม่ได้ ตอนนี้มันคือการปฏิบัติอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปกลางๆในเรื่องนี้นิดๆหน่อยๆนึงอะค่ะ ตอนนี้เราติดอยู่กับ Ten of Pentacles กลับหัว เราอยู่กับอะไรที่ มันเคยสมบูรณ์ แต่ณวันนี้มันไม่สมบูรณ์ เพราะว่าใจบางคนมันถูกดึงออกห่าง เราออกไป หรือ เรา กับงานหนึ่งงาน มันค่อนข้างไม่ตอบโจทย์ซึ่งกันและกัน แล้วมันทำให้เรารู้สึกกังวลใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันยังเห็นในทั้งมุมทั้งการใช้ชีวิตส่วนตัวการเงินการงานในมุมของความรู้สึกอะ เออ ก็เลยพยายามปรับประยุกต์ทุกๆตัวอย่างให้มันสอดคล้องกับหน้าไพ่อยู่อะค่ะ อืม ไม่ว่าจะเป็นในมุมไหนก็ทีอย่างน้อยๆ มันคือสิบสิบแล้วค่ะ มันคือจนจะถึงที่สุดแล้ว แล้วเราจะได้คำตอบ หรือเราจะได้เจอหน้าฉากใหม่ที่มันเหมาะสมอย่างแน่นอน และถ้าหากว่าเราเหมือนกังวลใจจริงๆว่าแบบ อ่ะ แล้วปลายทางหลังจากนี้ไปอ่ะ มันจะมีคนที่เข้าใจเราไหมว่าเราเผชิญกับอะไรอยู่ มันมีคนเห็นใจเราไหม หรือถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องการเหมือนแบบ เขาเขาเรียกว่าไอ้นี่อะ moral support อะก็คือคนที่ให้กำลังใจเราได้นิดๆหน่อยๆหรือคนที่ยังเป็นหลักให้เรายึดเหนี่ยวได้นิดๆหน่อยๆอะค่ะหลังสำรับของเรายังเป็น King of Cup อยู่อะค่ะเรามีคนที่คอยแอบมองคอยให้กำลังใจหรือพ่อแม่ครอบครัวคนที่รักเราเพื่อนที่รักเราเป็นกำลังใจให้กับการต่อสู้กับบททดสอบเนี้ยของเราอยู่อย่างไกลๆเพราะว่าเอาเข้าจริงถ้าหากว่าเราถามเขาหรือเขารู้ว่าถ้าหากว่าเขาต้องให้คำปรึกษาเราอะเขาจะตัดสินใจเฉียบกว่าเราแล้วมันจะทำให้เราลำบากใจเพราะเรารู้สึกว่าเรายังอยากประคับประคองทั้งสองช้อยส์ทั้งสองตัวเลือกอะไรต่างๆนานาที่เราเลือกอยู่ในหัว มากกว่าการตัดฉวบแล้วเลือกอันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆค่ะ Messenger Oracle ค่ะ สองศูนย์ค่ะ หรือสองอาจจะเป็นเลขที่มีความสำคัญสำหรับผู้ชมบางคนหรือหลายๆคนได้เลยค่ะเราได้เป็นเรื่องของ Know Your Fear ค่ะป่านเชื่อว่าตอนนี้ สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคหรือบททดสอบเนี้ยที่มันเข้ามาในหน้าฉากชีวิตของ Virgo อะค่ะมันทำให้เรารู้ว่าเรากลัวอะไรแล้วมันทำให้เรารู้ว่าเรายังแอบมีความกลัวตรงนี้อยู่แต่ตอนนี้เป็นแบบที่ป่านบอกเลยว่าเราจะประคับประคองมันในมุมไหนเราจะเปลี่ยนตัวเราเองให้เป็นสีดำหรือเราจะพยายาม เดินหลีก ความกลัวตรงเนี้ย แล้วให้มันยังคงอยู่กับเราหรือเราจะพยายามหาสีขาวหรือหาความกล้าหรือหาความสามารถอะไรบางอย่างมาค่อยๆเปลี่ยนให้ความกลัวของเรามันหายไปหรือสีดำที่เราต้องเผชิญอยู่มัน ค่อนข้างเบาบางลงแล้วก็เจือจางไปอยู่ที่การตัดสินใจของเราไม่มี ไม่ไม่ ไม่มีใครที่จะสามารถบังคับให้ใครทำอะไรได้จริงๆอะค่ะนี่นี่คือความ น่ารักของ <laughs> ของพลังงานแม้กระทั่งตัวป่านเองยังไม่สามารถที่จะ ชี้ให้ได้จริงๆอะมันเลยเป็นงานอ่านที่ค่อนข้าง ไม่ฟันธงอะค่ะ แต่อยากจะฝากเอาไว้เผื่อให้ได้เอะใจเนี่ยแหละอืม ถามว่าส่วนตัวอึดอัดไหมเวลาเจองานอ่านแบบเนี้ยเราเราอึดอัดนะเพราะว่า เราเลือกให้ไม่ได้จริงๆอะค่ะแล้วเรารู้ว่าการทำงาน เพื่อขอคำแนะนำจากพลังงานอะเราหลายๆคนหลายๆผู้ชมก็คงอยากได้ความชัดเจนอะแต่ว่าไม่ได้อะค่ะ <laughs> มันอยู่ที่การตัดสินใจของผู้ชมของป่านจริงๆอะไม่ได้อะค่ะ True Love ค่ะ This is the romance of the lifetime ในเรื่องของความสัมพันธ์นิดนึงค่ะอย่างที่บอกว่าหลังสำรับเรายังอยู่กับ King of Cup จริงๆมีคนที่รักเรามีคนที่เป็นห่วงเราจริงๆไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเราหรือว่าเราได้เจอกับคู่ที่ใช่แล้วเขาเป็นห่วงกับเรา เพราะว่า เรากำลังเจอกับอุปสรรคใหญ่ของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วในอนาคตเราจะได้พัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ที่ใช่ หลังจากที่เราปิดหน้าฉากของอะไรบางอย่างที่เราเผชิญอยู่ไปก่อนอะไรเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ Lover Oracle ค่ะ The past is now behind you. Release it and embrace new possibility. A new path is now available to you. Follow it with faith. มันเป็นหน้าฉากสุดท้ายจริงๆอะค่ะ เราหลายๆคนที่ได้ฟังคลิปนี้อยู่อาจจะกำลังต้องเลือกตัดสินใจอย่างเฉียบขาดเพื่อเปิดหน้าฉากใหม่ แล้วไม่ประคับประคองอะไรบางอย่าง ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่เป็นอีก option หนึ่งที่ป่านพูดมาตั้งแต่แรก แต่เมื่อไหร่ที่เราเลือกที่จะเปิดหน้าฉากใหม่ ทิ้งอะไรบางอย่างที่มันทำร้ายตัวเรามาตลอดได้ ความคิดที่มันค้างคากับตัวเรา แล้วเรากล้าที่จะปล่อยมันออกไปในที่สุดได้อะค่ะ เราต้องทิ้งมันอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปิดประตูโดยที่ไม่กลับไปเปิดมัน ไม่กลับไปคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นอีก แล้วแน่นอนว่ามันจะมีเรื่องราวใหม่ๆ ที่มันใหม่มากๆ เข้ามาหาเราจริงๆค่ะ แต่อยู่ที่การตัดสินใจของเราจริงๆ ว่าเราพร้อมที่จะปิดประตูบานเดิมๆ ปิดเรื่องราวเดิมๆ กับคนเดิมๆได้ไหม หรือเรายังไม่กล้า เรายังไม่สามารถ แล้วเรายังอยากที่จะพัฒนามัน ให้มันเป็นในมุมที่มันดีต่อใจเรากว่านี้อะค่ะ อยู่ที่การตัดสินใจของเราเช่นเดียวกัน ป่านเป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะ กับบททดสอบนี้ที่กำลังเจออยู่ที่เราอาจจะอยากพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เราพูดไม่ได้ แต่ใจเราร้องเรียกให้เราอยากพูดมากๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่ายิ่งทำไปทำมายิ่งเจอว่ามีจักระบล็อกที่โทรจักระหรือจุดที่เกี่ยวกับการพูดการคุยเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วค่ะ อืมเป็นกำลังใจให้จริงๆค่ะ ใครสนใจให้ป่านเปิดส่วนตัวให้ข้อมูลอยู่ใน description box ค่ะ ดูได้ว่ามีรูปแบบแบบไหนที่เพจ หกจุดหนึ่งหก เอ เอ็ม ไว้เจอกันในเดือนหน้าหรือคลิปอื่นๆค่ะ บ๊ายบาย ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกันได้ด้วยค่ะ